และล่าสุดที่เพิ่งจะมีการเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่สุดก็คือ Mellow Pop ครับ นี่คือคลื่นวิทยุที่ก่อนหน้านี้นะครับ Mellow Pop อย่างที่เรารู้กันอยู่คือ Seed เก้าสิบเจ็ดจุดห้า เอฟ เอ็ม เป็นคลื่นวิทยุที่ผมใช้คำพูดว่ามีดีเจผู้ชายที่หน้าตาดีที่สุดคลื่นหนึ่งของวงการเลยนะฮะ แล้วก็เป็นคลื่นวิทยุที่มีการจัดงานอีเวนต์เบิ่มๆ มีทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศ มี Seed Award ที่จัดงานยิ่งใหญ่ไม่แพ้กันกับ Nine Entertain Award มีอู้อีกหลายๆอย่างมากมาย มีเป็น partner ให้กับการจัดงานคอนเสิร์ตของศิลปินใหญ่คนนี้คนนี้คนนั้นนะฮะ ซึ่งคลื่น Seed แน่นอนครับว่าใครคือเจ้าของตอนนั้นใคร เราไม่เข้าใคร พี่ตุ้ยธีรภัทร์สัจกุลนั่นเอง จากพิธีกรนักร้องนักแสดงพอผ่านตัวมาเป็น ซี อี โอ ปุ๊บโอ้โหโคตรเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวที่พี่ตุ้ยทำงานด้านนี้แล้วทำให้คลื่นนี้ประสบความสำเร็จแล้วก็สร้างรายได้ให้อสมทมีเม็ดเงินมากมายมหาศาลก่อนที่จะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในช่วงปลายปี ห้าเก้า นะครับ เปลี่ยนถือจากพี่ตุ้ยมาเป็นทางอสมทดูแลเองเลยก็เลยเกิดเป็นคลื่นเมโลขึ้นมา